ประเทศไทยจะยกระดับการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศอย่างเต็มที่
เพราะเล็งเห็นความสำคัญ สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือสผ.ได้รับการสนับสนุนจากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ผ่านองค์กร GIZ ร่วมมือกัน ในโครงการการดำเนินงานด้านนโยบาย ภายใต้แผนงานความร่วมมือไทยเยอรมัน ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ TGCP-Policy
ตลอดช่วงเวลา 5 ปีนะครับโครงการ TGCP-Policy นะครับก็ได้เข้ามาทำงานร่วมกับสผ.รูปแบบของการสนับสนุนเนี่ยจะมีหลากหลายที่ตรงกับโจทย์ของผู้ให้และความต้องการของผู้รับนะครับ
การดำเนินความร่วมมือภายใต้โครงการเราก็มีรูปแบบที่เราดำเนินงานกับทางสผ.แล้วก็หน่วยงานที่เป็น partner ของโครงการนะคะหลักๆก็คือในเรื่องของการสนับสนุน Technical Assistance นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษานะคะวิเคราะห์ในเชิงลึกนะคะเพื่อจะสนับสนุนการกำหนดนโยบาย เรื่องของการเสริมสร้างศักยภาพนะคะการฝึกอบรมจัด training นะคะไม่ว่าจะเป็น on-site หรือว่าออนไลน์ในลักษณะรูปแบบของ e-learning นะคะการประชุมเวิร์กช็อปประชุมเชิงปฏิบัติการต่างๆนะคะซึ่งก็เป็นการสร้างเวทีที่ให้เกิดการแลกเปลี่ยนกันนะคะระหว่างผู้แทนหน่วยงานเพื่อที่จะมาบูรณาการการทำงานในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศร่วมกันนะคะแล้วก็สนับสนุนสผ.ในการที่จะแลกเปลี่ยนนอกจากเวทีภายในประเทศแล้วนะคะก็สร้างบทบาทสำหรับประเทศไทยนะคะในเวทีระหว่างประเทศในเรื่องที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ตลอดระยะเวลาโครงการ 5 ปี ได้ดำเนินกิจกรรมสร้างประโยชน์ในการขับเคลื่อนงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ครอบคลุมภารกิจ 5 เรื่อง ได้แก่ เรื่องการพัฒนาและขับเคลื่อนนโยบายระดับประเทศ โครงการ TGCP-Policy สนับสนุนการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ระยะยาว เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน ภายในปี พ.ศ. 2593 และเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ภายในปี พ.ศ. 2608 รวมถึงยกระดับเป้าลดก๊าซเรือนกระจก ปี พ.ศ.
2573 เป็นร้อยละ 30-40 เมื่อเทียบกับกรณีปกติ นอกจากนี้ผลการศึกษาได้เสนอแนะเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกในภาคส่วนหลักได้แก่ ภาคพลังงาน การขนส่ง กระบวนการทางอุตสาหกรรม ของเสีย เกษตร และป่าไม้ สนับสนุนการจัดทำแผนที่นำทาง และฐานข้อมูลเทคโนโลยีการปรับตัว โดยเฉพาะในภาคส่วนที่มีความเสี่ยงและได้รับผลกระทบสูง เช่น การจัดการน้ำ และจัดการภัยพิบัติ เกษตร การจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ท่องเที่ยว สาธารณสุข การตั้งถิ่นฐาน และความมั่นคงของมนุษย์ อีกความสำเร็จของไทยที่โครงการมีส่วนสนับสนุน โดยอีกไม่นานเกินรอ ประเทศไทยก็จะมีพระราชบัญญัติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาติ ซึ่งจะช่วยยกระดับการจัดการปัญหาเรื่องนี้ร่วมกันจากหลายภาคส่วนอย่างบูรณาการ ในการขับเคลื่อนงานระดับจังหวัด ซึ่งแต่ละพื้นที่ต่างเผชิญปัญหาที่แตกต่างกัน ทางโครงการทำงานร่วมกับจังหวัดอย่างใกล้ชิด ช่วยวิเคราะห์ผลกระทบ ร่วมพัฒนาคู่มือการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด ภายใต้บริบทการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศให้กับ 10 จังหวัดนำร่อง ทั้ง 10 จังหวัดได้ลงมือเดินหน้าบูรณาการประเด็นด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสู่แผนพัฒนาจังหวัด
การดำเนินงานในลักษณะนี้ทำให้ output ที่เราได้ออกมาจากการดำเนินงานโครงการเนี่ยสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง แล้วด้วยกรอบระยะเวลาของโครงการที่มีความต่อเนื่องในลักษณะ 5 ปีเนี่ยค่ะ มันทำให้เกิดการพัฒนาองค์ความรู้ของเจ้าหน้าที่แล้วก็บุคลากรภาครัฐร่วมด้วย
เพื่อให้มั่นใจในความโปร่งใสและคุณภาพของข้อมูล ในการจัดทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกของประเทศ ว่าถูกต้อง สมบูรณ์ และเป็นไปตามกรอบความโปร่งใสของความตกลงปารีส ทางโครงการร่วมทำงานกับสผ.และหน่วยงานของกระทรวงต่างๆ ในการพัฒนากระบวนการควบคุมคุณภาพข้อมูลกิจกรรมสำหรับการจัดทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกให้มีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับมาตรฐานนานาชาติ ในการขับเคลื่อนงานทุกด้านนั้น กลไกสนับสนุนทางการเงินเป็นปัจจัยหลักสำคัญ โครงการ TGCP-Policy สนับสนุนแนวทางเพื่อเตรียมความพร้อม เสริมศักยภาพของกองทุนสิ่งแวดล้อมไทย ในการเข้าถึงการสนับสนุนจากกองทุนภูมิอากาศสีเขียว GCF กองทุน International Climate Initiative ICI และกองทุนระหว่างประเทศอื่น ๆ เพื่อเพิ่มช่องทางให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในประเทศไทย สามารถได้รับงบประมาณจากกองทุนระหว่างประเทศนำมาขับเคลื่อนงานภายในประเทศในทุกระดับได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการยังได้สนับสนุนการวิเคราะห์กลไกทางการเงิน รวมถึงงบประมาณที่ประเทศต้องใช้ เพื่อจะสามารถดำเนินการตามแผนการลดก๊าซเรือนกระจก และแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้สำเร็จ และเพื่อเป็นแนวทางให้กับภาคธุรกิจและองค์กรภาคเอกชน ที่สนใจอยากดำเนินกิจกรรม เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โครงการ TGCP-Policy ได้จัดทำคู่มือดำเนินกิจกรรม CSR สำหรับภาคเอกชน การแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจำเป็นที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาคมโลก โครงการ TGCP-Policy จึงเห็นความจำเป็นในการส่งเสริมบทบาทของไทย ในกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศ ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทั้งการเสริมสร้างศักยภาพให้แก่ผู้แทนไทย เกี่ยวกับกระบวนการและประเด็นการเจรจาความร่วมมือ ภายใต้กรอบอนุสัญญา UNFCCC ความตกลงปารีส และเพื่อเชื่อมต่อองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สู่การออกแบบนโยบาย เพิ่มความตื่นตัวตระหนักรู้ออกสู่สาธารณะ โครงการ TGCP-Policy สนับสนุนการเผยแพร่รายงานพิเศษของ IPCC เกี่ยวกับภาวะโลกร้อน 1.5 องศาเซลเซียส รวมถึงรายงานร่วมกันระหว่าง IPBES และ IPCC เกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ในรูปแบบที่สามารถเข้าใจได้ง่ายๆ
ครับในนามของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหรือสผ.นะครับก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลเยอรมันนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนการทำงานนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกับประเทศไทยมาโดยตลอดนะครับซึ่งเป็นการ walk the talk เพราะว่าทางรัฐบาลเยอรมันเนี่ยได้ประกาศนะครับในการที่จะสนับสนุนนะครับประเทศไทยแล้วก็ประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆเนี่ยให้สามารถยกระดับนะครับการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือการต่อสู้กับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับได้อย่างแท้จริง
The Thai-German Climate Programme will end this December after 5 years of implementation. Thailand and Germany are working hand in hand to address this increasing crisis. It is therefore my great pleasure to share with you that Germany's International Climate Initiative will continue its support for the Climate Policy Project for the next 5 years. There will be a lot of continuity in our partnership, and at the same time, we will expand the cooperation to biodiversity conservation and climate biodiversity synergy. GIZ will continue to work closely with ONEP and with the whole Thai government as we continue our strong partnerships with MONRE and the Ministries of Interior, Energy, Transport, Agriculture and Cooperatives, to name a few. Germany and GIZ are proud to support Thailand in her efforts to build a sustainable future, a future worth living for us and for future generations.